โลกนี้ไม่ต่างอะไรจากสามก๊ก คุณจะเป็นเล่าปี่ ขงเบ้ง โจโฉ หรือเป็นเพียงตัวหมากของใครบางคน อยู่ที่ว่าคุณเข้าใจกฎของเกมนี้มากแค่ไหน หวังว่าบทเรียนจากสามก๊กจะทำให้คุณไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไป เราจะถอดรหัสโลกที่ซับซ้อนให้คุณเข้าใจแบบทะลุทะลวง หนึ่ง. คำพูดคือดาบที่ฆ่าคุณโดยไม่เห็นเลือด ในโลกแห่งอำนาจ คำพูดคืออาวุธที่อันตรายยิ่งกว่าดาบ คนที่พูดผิดเวลาหรือพูดกับคนผิดอาจต้องแลกด้วยชีวิต เหมือนในยุคสามก๊กที่หลายคนพลาดเพียงประโยคเดียว แต่กลายเป็นศัตรูในสายตาเจ้านายไปตลอดกาล ตัวอย่าง กวนอูพูดข่มโจโฉหลายครั้งทำให้ถูกเก็บไว้ในบัญชีดำ แม้ภายนอกยังยิ้มให้กัน บทเรียน คิดก่อนพูดและพูดเฉพาะเมื่อจำเป็น เสียงที่เงียบอาจปลอดภัยกว่าการประกาศตัวตน สอง. น้ำใจมากเกินไป มักตายเพราะคนใกล้ตัว สามก๊กเต็มไปด้วยตัวอย่างของคนที่ไว้ใจเพื่อนจนถูกหักหลัง น้ำใจในยุคแห่งกลศึก คือช่องโหว่ที่ถูกใช้โจมตีได้ง่ายที่สุด โดยเฉพาะจากคนที่อยู่ใกล้และรู้ความลับคุณทั้งหมด ตัวอย่าง ลิโป้เชื่อใจตั๋งโต๊ะและเตียนฮองมากเกินไป สุดท้ายถูกใช้เป็นเครื่องมือแล้วโดนตัดทิ้ง บทเรียน ให้ใจได้ แต่อย่าให้ทั้งหมด คนใกล้ชิดคือคนที่รู้จุดอ่อนคุณดีที่สุด สาม. ความเงียบคืออำนาจลับของคนที่แข็งแกร่งจริง ในโลกแห่งกลศึก คนที่พูดน้อยไม่ได้แปลว่าไม่คิด บางคนเงียบ เพราะเขารู้มากกว่าที่คุณรู้ คนที่ฉลาดจะไม่รีบเปิดไพ่ตัวเอง แต่จะปล่อยให้คุณเผยไพ่ก่อน ตัวอย่าง ขงเบ้งมักนิ่งฟังก่อนพูด ไม่แสดงความคิดจนกว่าจะมั่นใจ บทเรียน ยิ่งรู้มาก ยิ่งต้องนิ่งให้มาก เงียบให้เป็น แล้วโลกจะบอกข้อมูลให้คุณเอง สี่. อ่อนนอก แข็งใน คือกลยุทธ์ที่ดีที่สุดของผู้อยู่รอด ใครที่แสดงออกว่าแข็งแกร่งตลอดเวลา มักตกเป็นเป้าทำลาย แต่คนที่รู้จักทำตัวอ่อนโยน ราบเรียบ เหมือนไม่เป็นภัย จะรอดและมีเวลาสร้างอำนาจ ตัวอย่าง เล่าปี่มักวางตัวเป็นคนดี ใจอ่อน น้ำตาร่วงบ่อย แต่ใช้ภาพลักษณ์นั้นรวบรวมพันธมิตรได้มากมาย บทเรียน อย่ารีบประกาศศักดา ถ้าคุณยังไม่มีอำนาจจริง แกล้งโง่ แกล้งอ่อน เพื่อดูทิศทางลม ห้า. ความกล้าโดยไม่มีสมอง คือหายนะของผู้นำ ในยุคสงคราม ใครที่คิดแต่จะสู้โดยไม่ดูสถานการณ์มักตายเร็ว ลำพังแค่ใจกล้าไม่พอ ต้องกล้าด้วยแผน ต้องเสี่ยงเมื่อรู้ว่ามีโอกาส ไม่ใช่แค่เสี่ยงเพราะไม่กลัวตาย ตัวอย่าง เตียวหุยกล้าบ้าบิ่นหลายครั้ง จนเกือบตายเพราะอารมณ์ บทเรียน ความกล้าต้องมาพร้อมสติ อย่าให้ใจพาคุณไปตายในสนามที่คุณไม่รู้จัก หก. คนที่รู้จักใช้คนคือผู้นำที่แท้จริง ในโลกของสามก๊ก ผู้นำไม่ได้เก่งทุกด้าน แต่เขาเก่งในการเลือกใช้คนที่เหมาะกับภารกิจ และรู้ว่าใครควรทำอะไร ผู้นำที่ดีไม่ได้ลงมือทุกอย่างเอง แต่ทำให้คนเก่งอยากทำให้เขา ตัวอย่าง เล่าปี่ แม้จะไม่ใช่ยอดนักรบ แต่ดึงขงเบ้ง กวนอู เตียวหุยมาเป็นขุมกำลังสำคัญ บทเรียน อย่าพยายามทำทุกอย่างเอง จงหาคนที่เก่งกว่า แล้วใช้พลังของเขาเพื่อเป้าหมายคุณ แปด ความภักดีต้องมีทั้งใจและจังหวะ ความจงรักภักดีเป็นคุณธรรมที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้ามอบให้ผิดเวลาหรือผิดคน มันอาจกลายเป็นโซ่ที่พันธนาการคุณ ความภักดีต้องอยู่บนฐานของปัญญาไม่ใช่แค่ความรู้สึก ตัวอย่าง กวนอูภักดีต่อเล่าปี่ จนไม่ยอมเจรจากับซุนกวนทำให้โดนซ้อนกลและเสียหัว บทเรียน ความภักดีต้องคู่กับปัญญา อย่าจงรักในแบบที่ทำร้ายตัวเองและพังแผนใหญ่ เก้า คนที่ดูถูกศัตรูมักพ่ายแพ้อย่างไม่คาดคิด ในการทำศึกหรือทำธุรกิจ อย่าคิดว่าศัตรูหรือคู่แข่งอ่อนแอกว่าเราเสมอไป เพราะคนที่ถูกดูถูกมักเก็บพลังไว้เงียบๆ และรอจังหวะสวนกลับอย่างรุนแรง ตัวอย่าง โจโฉเคยประเมินเล่าปี่ต่ำไป คิดว่าเป็นเพียงขุนพลธรรมดา จนกลายเป็นศัตรูที่ใหญ่ที่สุดในภายหลัง บทเรียน อย่าดูถูกใคร แม้เขาจะไม่มีอะไรตอนนี้ เพราะอำนาจสามารถสร้างได้ด้วยเวลาและความฉลาด สิบ เสียสละเล็กน้อยเพื่อชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่า บางครั้งการยอมเสียหน้า เสียตำแหน่ง หรือเสียบางอย่างในระยะสั้น คือการวางหมากเพื่อชัยชนะในระยะยาว ตัวอย่าง เล่าปี่เคยยอมแต่งงานกับน้องสาวซุนกวน แม้ไม่อยากเพื่อเชื่อมสัมพันธมิตรชั่วคราว ก่อนพลิกเกมในภายหลัง บทเรียน อย่ายึดติดกับศักดิ์ศรี จงยอมถอยหนึ่งก้าวเพื่อเดินสิบก้าวในภายหลัง สิบเอ็ด ศัตรูที่อันตรายที่สุด มักอยู่ในคราบมิตร ในสามก๊กศัตรูที่น่ากลัวไม่ใช่คนที่ยืนอยู่ตรงข้ามคุณอย่างเปิดเผย แต่คือคนที่แฝงตัวอยู่ใกล้ชิด แล้วค่อยๆทำลายคุณจากภายใน คนที่แสร้งเป็นมิตร แล้วสะสมข้อมูล จุดอ่อน และโอกาสที่จะหักหลัง ตัวอย่าง ซูมาอี้ แกล้งทำตัวจงรักภักดีต่อโจโฉและโจผี แต่สุดท้ายกลับยึดอำนาจทั้งราชวงศ์ไว้ในมือ บทเรียน ระวังคนที่ชมคุณมากเกินไป สนใจคุณมากเกินไป เพราะบางทีเขาอาจต้องการอะไรบางอย่างที่คุณมี สิบสอง คนที่ไม่รู้จักเวลา แม้ฉลาดก็พัง ในสงครามและการเมือง ความถูกต้องไม่พอ ต้องถูกจังหวะด้วย คนเก่งที่เคลื่อนไหวผิดจังหวะ มักล้มเหลว เพราะโลกไม่ได้รอคนฉลาดเสมอไป แต่รอคนที่รู้จังหวะ ตัวอย่าง จิวยี่ เป็นแม่ทัพที่เก่งและฉลาด แต่ใจร้อนเรียบเร่งแข่งกับขงเบ้ง จนวางแผนพลาดและตายด้วยความแค้น บทเรียน ชีวิตคือเกมจังหวะ ไม่ใช่เกมความรู้ ใจเย็น รอจังหวะ แล้วค่อยลงมือ สิบสาม ใจอ่อนกับศัตรู คือความโง่ที่ต้องแลกด้วยเลือด ความเมตตาคือคุณธรรม แต่ในโลกของกลศึก การใจอ่อนกับคนที่ตั้งใจจะทำลายคุณ คือการเปิดโอกาสให้เขาทำซ้ำอีกครั้ง ตัวอย่าง เล่าตีเคยไว้ใจลิวยี่ และไม่กำจัดในทันที สุดท้ายลิวยี่รวมหัวกับซุนกวนทำให้เสียเมืองสำคัญ บทเรียน เมตตาได้ แต่ต้องเฉพาะกับคนที่สำนึก ศัตรูที่เคยแทงหลังคุณได้ครั้งหนึ่ง เขาจะทำได้อีก สิบสี่ คำสัญญาคือสิ่งที่ใช้ล่อ ไม่ใช่สิ่งที่ยึดถือเสมอไป ในโลกแห่งเล่ห์เหลี่ยม คำสัญญาคือเครื่องมือทางจิตวิทยา ใช้ล่อ ใช้สร้างภาพ ใช้ซื้อเวลา แต่ไม่จำเป็นต้องรักษาทุกคำ หากมันจะทำลายแผนใหญ่ ตัวอย่าง โจโฉให้คำมั่นกับหลายฝ่ายเพื่อรวมอำนาจ แต่เลือกหักหลังทันทีเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม บทเรียน อย่าหลงเชื่อคำพูดมากกว่าการกระทำ และอย่าสัญญาอะไรที่ทำลายอนาคตของคุณ เพื่อรักษาภาพลวง สิบห้า ชนะใจคนดีกว่าชนะศึก การได้ใจคนทำให้คุณมีทหารนับพันทั้งที่ไม่มีดาบ การชนะใจคนคือพลังอำนาจที่ไม่มีวันหมด แต่การชนะศึกแค่ครั้งเดียวอาจจบลงได้ทันทีเมื่อใจคนไม่อยู่ข้างคุณ ตัวอย่าง เล่าปีแม้จะแพ้หลายศึก แต่ยังคงมีคนซื่อสัตย์ติดตาม เพราะเขาชนะใจไม่ใช่แค่ชนะสนามรบ บทเรียน อย่าสร้างอาณาจักรด้วยความกลัว สร้างด้วยความศรัทธา แล้วมันจะอยู่ได้ยาวนาน สิบเจ็ด คนที่คิดถึงแต่ตัวเองไม่มีวันยิ่งใหญ่ได้จริง ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน คนที่ยิ่งใหญ่คือคนที่ทำเพื่อส่วนรวม สร้างเป้าหมายที่คนอื่นรู้สึกว่ามีส่วนร่วมได้ คนที่เห็นแต่ตัวเองมักโดดเดี่ยวและถูกทิ้ง ตัวอย่าง ตั๋งโต๊ะใช้อำนาจเพื่อผลประโยชน์ตนเอง จนสุดท้ายถูกคนในค่าทิ้งอย่างไม่ใหญ่ดี บทเรียน หากอยากยิ่งใหญ่ ต้องคิดเกินกว่าคำว่าฉัน ให้คนอื่นรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของคุณ สิบแปด คนพูดมากมักตายก่อน คำพูดคืออาวุธที่คมที่สุดและอันตรายที่สุด พูดผิดที่ ผิดคน หรือผิดเวลา อาจทำลายทั้งอาณาจักรของคุณในพริบตา คนที่ฉลาดจะพูดให้น้อยลง แต่ใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือควบคุมสถานการณ์ ตัวอย่าง อ้องอุ้น วิจารณ์ผู้มีอำนาจโดยไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ในวงล้อมของศัตรู สุดท้ายถูกฆ่าเพราะปาก บทเรียน พูดเฉพาะเวลาจำเป็น และอย่าบอกความคิดลึกๆกับใคร จงให้การกระทำเป็นผู้พูดแทน สิบเก้า ความไว้ใจเป็นกับดักที่อันตรายที่สุด การไว้ใจคนผิดเพียงครั้งเดียว อาจทำลายทุกอย่างที่คุณสร้างมาในชีวิต อย่าคิดว่าคนที่อยู่ข้างคุณจะซื่อสัตย์ตลอดไป เพราะสถานการณ์เปลี่ยน คนก็เปลี่ยน บทเรียน ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นไม่ใช่เกราะป้องกันความทรยศ จงใช้สติพิจารณาคนใหม่อยู่เสมอ ยี่สิบ ผู้ที่ควบคุมความกลัวคือผู้ที่ควบคุมอำนาจ คนที่กลัวจะถูกควบคุมได้ง่าย ผู้ที่สามารถสร้างความกลัวหรือใช้ความกลัวให้เป็นประโยชน์ จะสามารถปกครองได้โดยไม่ต้องใช้กำลัง ตัวอย่าง โจโฉปกครองด้วยความหวาดกลัว ไม่มีใครกล้าทรยศ เพราะรู้ว่าความผิดแม้เพียงเล็กน้อยจะถูกลงโทษอย่างโหดเหี้ยม บทเรียน คนไม่กลัวคุณเพราะคุณดี แต่เขากลัวผลลัพธ์จากการหักหลังคุณต่างหาก จงเป็นคนที่ใครก็ไม่กล้าทำให้ผิดหวัง ยี่สิบเอ็ด อย่าประเมินคนเงียบต่ำเกินไป เขาอาจเป็นระเบิดที่รอเวลา คนเงียบไม่ได้โง่ คนพูดน้อยไม่ได้อ่อนแอ บ่อยครั้งคนที่น่ากลัวที่สุด คือคนที่ไม่อวด ไม่โวยวาย แต่กำลังวางแผนเงียบๆเพื่อวันล้มคุณ ตัวอย่าง สุมาอี้แกล้งเป็นคนอ่อนแอ สุขภาพไม่ดี ไม่ทะเยอทะยาน จนคนอื่นประมาท สุดท้ายเขาควบคุมราชสำนักได้ทั้งระบบ บทเรียน จงเงียบในตอนที่คุณยังไม่พร้อม แล้วค่อยพูดอีกทีเมื่อคุณมีอำนาจล้นมือ ยี่สิบสอง พลังที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องอวด ผู้ที่มีอำนาจจริงมักไม่จำเป็นต้องแสดงออกให้เห็น เพราะทุกคนจะรู้ได้จากผลของการกระทำไม่ใช่คำพูด คนที่อวดว่าตัวเองเก่ง มักแค่ต้องการกลบความกลัวของตัวเอง ตัวอย่าง ขงเบ้งไม่เคยคุยโวถึงความสามารถของตน แต่ทุกครั้งที่เขาเดินหมากศัตรูยำเกรงก่อนลงมือเสมอ บทเรียนจงแสดงให้เห็นว่าคุณคือใคร ผ่านสิ่งที่คุณสร้างไม่ใช่สิ่งที่คุณพูด ยี่สิบสาม คนที่กล้าล้มเหลวจะได้สิทธิ์ประสบความสำเร็จ ในสามก๊ก คนที่กล้าเสี่ยงแม้รู้ว่าอาจแพ้ คือคนที่ได้ชื่อว่าผู้ยิ่งใหญ่ ขณะที่คนที่กลัวเจ็บ กลัวเสียหน้า จะอยู่ในความปลอดภัย แต่ไม่เคยสร้างอะไรที่ยิ่งใหญ่ได้เลย ตัวอย่าง เล่าปี่กล้าขอพึ่งซุนกวน แม้รู้ว่าอาจโดนหักหลัง กล้าเสี่ยง แม้ไม่มีใครยอมรับในตอนแรก สุดท้ายกลายเป็นจักรพรรดิ บทเรียน โลกไม่ให้รางวัลคนปลอดภัย โลกให้รางวัลคนกล้า คนที่พร้อมล้มแล้วลุกใหม่ ยี่สิบห้า ถ้าคุณไม่มีสิ่งที่คนต้องการ คุณก็ไม่มีพลังต่อรอง พลังในการต่อรองไม่ใช่คำพูดสวยหรู แต่คือสิ่งที่คุณมีอยู่ในมือ ถ้าคุณไม่มีทรัพย์สิน ไม่มีอำนาจ ไม่มีสิ่งที่เขาอยากได้ คุณไม่มีสิทธิ์จะมีเสียง ตัวอย่างก๊กเล็กๆที่ไม่มีอำนาจ มักต้องยอมจำนน เพราะไม่มีข้อเสนอที่น่าสนใจ บทเรียน จงสร้างสิ่งที่โลกต้องการจากคุณ แล้วโลกจะยอมให้คุณพูดก่อนคนอื่น ยี่สิบห้า ความอดทนที่แท้จริงไม่ใช่การรอ แต่คือการรอพร้อมการวางแผน คนส่วนใหญ่คิดว่าการอดทนคือการนิ่งเฉย แต่ในสามก๊ก ผู้ที่อดทนคือคนที่ใช้ทุกนาทีของการรอ เพื่อเตรียมการโจมตีที่แม่นยำและรุนแรงที่สุด ตัวอย่าง สุมาอี้รอหลายสิบปีเพื่อช่วงชิงอำนาจ เขาไม่เพียงแค่รอเฉยๆ แต่สร้างสายสัมพันธ์ ฝึกทายาทและลอบวางกลยุทธ์อยู่ตลอด บทเรียน การอดทนที่ไม่มีการเตรียมตัว คือการรอความพ่ายแพ้ แต่การอดทนพร้อมเตรียมการคือเส้นทางของผู้นำ ยี่สิบหก คนที่ทำอะไรเงียบๆคนเดียวมักเปลี่ยนโลกได้ คนที่เปลี่ยนโลกได้จริงไม่ได้ใช้เสียงดังหรือคำพูดล้นฟ้า แต่ใช้การลงมือทำอย่างต่อเนื่องโดยไม่ต้องอวด คนเหล่านี้คือเบื้องหลังของความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ ตัวอย่าง ขงเบ้งวางแผนศึกอยู่เบื้องหลัง เดินกลยุทธ์ทุกก้าวให้เล่าปี่ได้ใช้ ไม่ต้องอยู่หน้าฉาก แต่คุมผลลัพธ์ทั้งหมด บทเรียน อย่าประเมินพลังของการลงมือทำเงียบๆคนเดียว เพราะนั่นคือพลังของผู้เปลี่ยนเกม ยี่สิบเจ็ด คนที่รู้จักถอยก่อนจะได้เปรียบในระยะยาว ในสงครามและในชีวิต บางครั้งผู้ชนะคือคนที่รู้ว่าเมื่อใดควรถอย ไม่ใช่แค่เดินหน้าอย่างบ้าระห่ำ การถอยไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือการรักษากำลัง รักษาทางเลือกเพื่อรอจังหวะโจมตีครั้งใหม่ ตัวอย่าง เล่าปี่ถอยจากศึกหลายครั้ง ทั้งตอนเสียเตียงและตอนเสียกังตัง แต่ทุกครั้งที่ถอย เขาเก็บกำลังไว้ต่อยอดเสมอ บทเรียน อย่ากลัวการถอย จงรู้ว่าการถอยที่ถูกจังหวะจะนำคุณกลับมาได้ดีกว่าเดิม ยี่สิบแปด คนที่ control ภาพลักษณ์ได้ คือคนที่ควบคุมเกม ภาพลักษณ์คือสิ่งที่โลกตัดสินคุณก่อนรู้จักคุณจริง คนที่สร้างภาพให้น่าเกรงขาม ฉลาด หรือดูบอบบางตามแผน จะควบคุมวิธีที่คนปฏิบัติต่อเขาได้โดยอัตโนมัติ ตัวอย่าง โจโฉสร้างภาพว่าเป็นแม่ทัพเหี้ยมโหด คนกลัวและยอมสยบแม้ยังไม่ทันสู้ บทเรียน อย่าปล่อยให้โลกตีความคุณเอง สร้างตัวตนที่คุณอยากให้คนเชื่อ แล้วคนจะเดินตามบทที่คุณเขียน ยี่ ยี่สิบเก้า การไม่เลือกข้างก็คือการเลือกอยู่รอด ในเกมแห่งอำนาจ บางครั้งการไม่แสดงจุดยืนชัดเจนทำให้คุณมีทางเลือกมากขึ้นในอนาคต คนที่เลือกข้างเร็วเกินไปมักหมดบทบาทไว้ ตัวอย่าง ซุนกวน ลังเล ไม่เลือกข้างจนวินาทีสุดท้ายในหลายศึกทำให้สามารถรักษาอำนาจของตนได้ท่ามกลางสองมหาอำนาจ บทเรียน อย่ารีบตัดสินใจ เพราะแรงกดดัน จงวางตัวอย่างชาญฉลาด จนกว่าจะเห็นเกมชัดเจนพอ สามสิบ คำสัญญาคืออาวุธของคนฉลาดไม่ใช่ของคนซื่อ คำสัญญาใช้เพื่อซื้อเวลา สร้างความไว้วางใจหรือวางกับดัก คนที่ยึดมั่นในสัญญาเสมอ อาจเป็นแค่เหยื่อของคนที่ใช้สัญญาเป็นเครื่องมือ ตัวอย่าง โจโฉ สัญญากับหลายคนแล้วกลับคำเมื่อได้เปรียบ คนเหล่านั้นไม่กล้าโวย เพราะกลัวอำนาจของเขา บทเรียน ใช้สัญญาเพื่อวางกลยุทธ์ ไม่ใช่เพื่อผูกมัดตัวเองกับความคาดหวังที่เปลี่ยนแปลงได้เสมอ สามสิบเอ็ด คนที่ดูเหมือนไม่มีพิษภัย คือคนที่คุณควรกลัวที่สุด ศัตรูที่ยิ้มให้คุณ อ่อนน้อมกับคุณ และไม่เคยขัดใจคุณเลย คือคนที่อาจซ่อนมีดไว้ข้างหลัง คนฉลาดจะไม่ประมาทแม้แต่กับคนที่ดูไม่มีอันตรายที่สุด ตัวอย่าง สุมาอี้วางตัวนอบน้อมกับทุกฝ่าย แม้แต่โจโฉยังไว้ใจ แต่สุดท้ายเขาคุมอำนาจทุกอย่างได้หมด บทเรียน ความอ่อนน้อมอาจไม่ใช่ความจริงใจ มันอาจเป็นเครื่องมือของอำนาจที่ร้ายแรงกว่า สามสิบสอง ใครควบคุมอารมณ์ได้จะควบคุมสถานการณ์ได้ ในสามก๊ก ผู้ที่แพ้มักแพ้เพราะความโกรธ ความกลัว หรือความหลง คนที่ใจเย็นที่สุดมักเป็นคนที่เดินหมากสุดท้ายได้ ตัวอย่าง สุมาอี้อดทนต่อการยั่วยุของขงเบ้งได้เสมอ เขาจึงอยู่รอดยาวนานจนกลายเป็นผู้ชนะที่แท้จริง บทเรียน อารมณ์ที่ควบคุมไม่ได้ จะทำให้คุณกลายเป็นเบี้ยของคนอื่น จงฝึกนิ่งแม้โลกจะปั่นป่วน สามสิบสาม แพ้ได้แต่อย่าแพ้แล้วหมดคุณค่า คนที่ล้มเหลวแล้วมีค่า คือคนที่คนอื่นยังเชื่อถือ แต่ถ้าคุณล้มแล้วเสียศักดิ์ศรีหมด คนก็จะเหยียบซ้ำ สามสิบสี่ จงคบคนที่มีเป้าหมาย เพราะเขาจะไม่ทวงคุณ คนที่ไม่มีเป้าหมายมักจะชวนคุณใช้ชีวิตแบบไร้ทิศทาง คนที่มีเป้าหมายจะช่วยผลักดันคุณให้คุณเติบโตพร้อมกัน ตัวอย่าง ขงเบ้งเลือกอยู่กับเล่าปี่ เพราะเขาเห็นเป้าหมายเดียวกัน ไม่ใช่แค่เพราะคำพูดไพเราะ บทเรียน คบคนตามเป้าหมาย ไม่ใช่ตามอารมณ์ อย่าอยู่กับคนที่แค่อยู่ไปวันๆ เพราะเขาจะดึงคุณลงเสมอ สามสิบห้า คนที่ฟังเก่งจะคุมทุกบทสนทนาโดยไม่ต้องพูด ในโลกของการเมืองและอำนาจ คนที่พูดมากมักเปิดไพ่เร็ว แต่คนที่ฟังจะรู้ไพ่ของทุกคนโดยไม่ต้องเปิดของตัวเอง บทเรียน อย่ารีบพูด รีบอวด รีบโชว์ จงฟังให้ลึก ฟังให้ครบ แล้วคุณจะเห็นช่องทางที่คนอื่นไม่เห็น สามสิบหก การรู้ว่าอะไรไม่ควรทำสำคัญกว่าทำอะไรได้บ้าง คนที่ฉลาดไม่ใช่แค่รู้ว่าทำอะไรได้ แต่ต้องรู้ว่ามีอะไรบ้างที่ห้ามทำ เพราะการก้าวพลาดเพียงครั้งเดียวอาจพังทุกอย่างที่สร้างมา ตัวอย่าง เตียวหุยเก่งมาก แต่เพราะนิสัยใจร้อน ดื่มเหล้า ขาดวินัย ทำให้ถูกลอบสังหาร และกลายเป็นบทเรียนของคนเก่งที่ไม่ควบคุมตัวเอง บทเรียน ความพินาศส่วนใหญ่มาจากสิ่งที่เรารู้ว่าไม่ควรทำ แต่เราก็ยังทำ จงจำไว้ว่าหลีกเลี่ยงพลาดสำคัญกว่าสร้างผลงาน สามสิบเจ็ด ถ้าคุณควบคุมอารมณ์ได้ คุณคือผู้ควบคุมเกม คนที่ขาดสติทำอะไรตามอารมณ์ จะตกเป็นเครื่องมือของคนอื่นเสมอ ในทางกลับกัน คนที่คุมอารมณ์ได้ไม่โกรธง่าย ไม่ดีใจเร็ว จะเป็นคนที่อ่านเกมขาด และเป็นผู้นำได้ในทุกสถานการณ์ ตัวอย่าง สุมาอี้โดนยั่วให้โกรธหลายครั้ง โดนกดให้ออกศึก โดนดูหมิ่นว่าไม่กล้า แต่เขานิ่ง รอจังหวะ สุดท้ายพลิกเกมได้หมด บทเรียน อย่าให้ใครควบคุมคุณด้วยอารมณ์ จงควบคุมเกมด้วยความนิ่ง แล้วคุณจะได้เปรียบเสมอ สามสิบแปด อย่ากลัวที่จะเป็นคนสุดท้าย ถ้ามั่นใจว่าคุณจะชนะ ในหลายเหตุการณ์ของสามก๊ก คนที่เข้าช้ากว่ากลับเป็นคนที่ได้เปรียบ เพราะเห็นความผิดพลาดของคนอื่นก่อน แล้วใช้โอกาสนั้นเข้าตัดสินชัย ตัวอย่าง ซุนกวนรอดูท่าทีระหว่างโจโฉกับเล่าปี่ก่อน แล้วค่อยเข้าไปมีบทบาทในศึกเซ็กเพ็กทำให้ได้ทั้งพันธมิตร และเพิ่มอำนาจโดยไม่ต้องเสี่ยงมาก บทเรียน อย่ารีบแย่งเป็นที่หนึ่งในเกมที่คุณยังไม่เข้าใจกติกา รอให้ทุกคนเปิดไพ่แล้วค่อยเลือกเดินให้ถูกช่อง สามสิบเก้า คนฉลาดไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่าง แต่ต้องรู้ว่าใครรู้ คุณไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุดในทุกเรื่อง แต่คุณต้องรู้ว่าใครเก่งเรื่องไหน และใช้คนให้เป็น นี่คือทักษะของผู้นำที่แท้จริง ตัวอย่าง ขงเบ้งไม่ได้รบเก่ง แต่ใช้แม่ทัพอย่างจูลง กวนอู เตียวหุย ได้อย่างถูกคน ถูกเวลา จนศัตรูต้องหวาดกลัว บทเรียน จงมีทีมที่เก่งกว่า อย่าพยายามเก่งทุกเรื่องด้วยตัวเอง เพราะการรู้ว่าควรใช้ใครต่างหากคือสุดยอดของปัญญา สี่สิบ ใครเข้าใจความกลัวของคนอื่น คนนั้นคุมใจคนได้ คนเราถูกขับเคลื่อนด้วยความกลัวเสมอ ใครที่เข้าใจว่าอีกฝ่ายกลัวอะไร ต้องการความมั่นคงแบบไหน จะสามารถคุมใจเขาได้ดีกว่าคำขู่หรือคำสั่ง ตัวอย่าง เล่าปี่ไม่ใช่คนที่แข็งแกร่งที่สุด แต่เขาเข้าใจหัวใจของประชาชน ว่าคนกลัวการกดขี่ จึงวางตัวเป็นผู้นำที่มีคุณธรรม ทำให้คนรักและยอมตายแทน บทเรียน อย่าพูดในสิ่งที่คุณอยากให้เขาได้ยิน แต่จงพูดในสิ่งที่เขากลัวว่าจะไม่ได้ยิน แล้วเขาจะเดินตามคุณโดยไม่ต้องบังคับ สี่สิบเอ็ด จงเงียบและแกล้งโง่ คุณจะได้ทุกอย่าง การวางตัวเป็นคนไม่รู้ ไม่โดดเด่น ทำให้ศัตรูประมาทและเปิดไพ่ของตัวเองโดยไม่รู้ตัว ในขณะที่คุณสังเกต เรียนรู้ และรอเวลาลงมืออย่างแม่นยำ ตัวอย่าง สุมาอี้ทำตัวอ่อนแอ เงียบ ไม่ตอบโต้คำดูถูกจากขงเบ้ง จนถูกเข้าใจผิดว่าไม่กล้า แต่สุดท้ายกลับเป็นผู้ชนะที่ครองอำนาจจนกลายเป็นราชวงศ์ใหม่ บทเรียน โลกนี้ให้รางวัลกับคนที่รู้แล้วทำเป็นไม่รู้ มากกว่าคนที่เรียบแสดงออกว่าตัวเองเก่ง จงรู้ว่าเมื่อไหร่ควรเงียบ และเมื่อไหร่ควรฉายแสง สี่สิบสอง ความภักดีคือพลังที่สร้างอาณาจักรได้ คนที่พร้อมยืนเคียงข้างคุณในวันที่ลำบาก คือคนที่ควรค่าแก่การฝากชีวิต และถ้าคุณให้คุณค่าแก่คนแบบนี้ คุณจะไม่เคยล้มจริงในชีวิต ตัวอย่าง กวนอูภักดีต่อเล่าปี่จนวินาทีสุดท้าย แม้จะถูกล่อลวงด้วยตำแหน่งและอำนาจ เขายังคงยืนหยัดกับคำว่าพี่น้อง บทเรียน อย่าทิ้งคนที่ภักดีเพื่อคนที่มีประโยชน์ชั่วคราว เพราะคนที่รักคุณจริงจะสร้างโลกให้คุณได้ในระยะยาว สี่สิบสาม คนที่ใช้ปากมากกว่ามือ มักเป็นตัวถ่วงในสนามจริง คนที่พูดมากเกินไป มักเป็นคนที่ทำได้น้อย คนที่เงียบแล้วลงมือกลับสร้างผลลัพธ์ได้จริง ตัวอย่าง ลกสุนไม่ใช่คนพูดเก่ง แต่ในการศึกเผาทัพเรือโจโฉ เขาวางแผนอย่างเงียบๆ แล้วชนะศึกยิ่งใหญ่ได้ บทเรียน คำพูดไม่มีค่า ถ้าไม่มีการกระทำหนุนหลัง จงให้ความสำคัญกับการลงมือมากกว่าการสร้างภาพ สี่สิบสี่ อย่ากลัวศัตรูที่แข็งแกร่ง แต่จงกลัวศัตรูที่อดทน คนที่เก่งแต่ขาดความอดทนจะหมดแรงกลางทาง แต่คนที่อึด อดทนและรอได้จะชนะในเกมที่ยาวกว่า ตัวอย่าง สุมาอี้อดทนอยู่ใต้เงาขงเบ้งมานาน ไม่เคยปะทะโดยตรง แต่รอจนขงเบ้งตายถึงค่อยเปิดเกมบุกและยึดครองได้ในที่สุด บทเรียน ความอดทนคือพลังเงียบที่ไม่มีใครมองเห็น แต่ถ้าคุณมีมันจะทำให้คุณชนะทุกศึกในระยะยาว สี่สิบห้า ถ้าอยากเป็นที่รักต้องรู้จักยอมเป็นผู้ฟัง คนที่พูดเก่งอาจดูฉลาด แต่คนที่ฟังเก่งจะเข้าถึงใจคนได้มากกว่า เพราะการฟังคือการให้เกียรติและทำให้คนรู้สึกมีค่า ตัวอย่าง เล่าปี่มักให้โอกาสขุนพลและชาวบ้านพูดก่อน เขาจึงได้รับใจจากทุกคน แม้จะไม่ใช่ผู้นำที่แข็งแกร่งที่สุด บทเรียน ความสามารถในการฟังคือเสน่ห์ลึกของผู้นำที่แท้จริง จงฟังให้มาก แล้วคุณจะเข้าใจคนได้มากกว่าที่คิด สี่สิบหก คนที่มีอำนาจยิ่งต้องอ่อนน้อม อำนาจที่แท้จริงไม่ใช่การข่มคน แต่คือการทำให้คนยอมรับโดยไม่ต้องใช้กำลัง และสิ่งนี้เกิดจากความอ่อนน้อมถ่อมตน ตัวอย่าง ขงเบ้งแม้มีปัญญามาก แต่ไม่เคยเย่อหยิ่ง เขาเคารพคนทุกระดับทำให้ได้รับความรักและความร่วมมือจากทุกฝ่าย บทเรียน อำนาจที่หยิ่งยโสจะอยู่ได้ไม่นาน แต่อำนาจที่อ่อนน้อมจะฝังรากลึกและมั่นคง สี่สิบเจ็ด ถ้าไม่รู้จักถอย สุดท้ายคุณจะถูกบีบจนพัง การถอยไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่คือกลยุทธ์เพื่อกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม คนที่เดินหน้าอย่างเดียวโดยไม่รู้จักถอย จะหมดแรงและพังเอง ตัวอย่าง เล่าปี่ถอยหลายครั้งเพื่อเอาตัวรอด แล้วกลับมาสร้างกำลังใหม่ เช่น ตอนหนีจากโจโฉแล้วค่อยกลับมาตั้งตัวอีกครั้ง บทเรียน ถอยในเวลาที่เหมาะสม คือการวางหมากไม่ใช่การล้มเหลว ถ้าคุณฉลาดพอ คุณจะรู้ว่าเมื่อไหร่ควรถอยเพื่อรุกที่ดีกว่า สี่สิบเก้า ความกลัวทำให้คนฉลาดกลายเป็นคนโง่ เมื่อคนกลัวเขาจะมองภาพบิดเบือน ไม่กล้าตัดสินใจ และทำสิ่งที่ผิดพลาดที่สุด เพราะฉะนั้นจงจัดการความกลัวให้ได้ก่อนจะตัดสินใจ ห้าสิบ คนที่คิดยาวจะชนะคนที่คิดแค่วันนี้เสมอ โลกนี้ไม่ใช่ของคนที่เร็วที่สุด แต่เป็นของคนที่วางแผนได้ยาวที่สุด คนที่มองไกลจะเตรียมพร้อมก่อนใคร และชนะโดยไม่เร่ง ตัวอย่าง สุมาอี้วางแผนให้ลูกหลานสืบทอดอำนาจ ทั้งที่ตัวเองไม่ได้เป็นฮ่องเต้ แต่ลูกเขาคือผู้ก่อตั้งราชวงศ์ในได้สำเร็จ บทเรียน ถ้าอยากชนะเกมใหญ่ จงคิดเผื่ออนาคต อย่ามัวแต่เอาชนะในเกมเล็ก เพราะชัยชนะจริงคือการคุมกระดานทั้งกระดาน